ประทับมรณะ บทที่เจ็ดสิบหก เจ้าสำนักน่ำไห คนของสำนักเล้งสัวพอเข้ารับช่วงผลักเครื่องเรือน้ำเข้าสู่ฝั่งอย่างไม่ระแวงสงสัยแม้แต่น้อยอึดใจต่อมาก็บรรลุถึงทำเลซึ่งสำนักเล้งสัวหมายตาไปที่ขนย้ายถ่ายเทกระถางทำเลแห่งนี้ลำน้ำแคบเล็กกว่าปกติสองฟากฝั่งล้วนเป็นขุนเขาตามชายฝั่งปรากฏโขดหินและเกะละกะ ผู้คนใต้น้ำผลักเคลื่อนลำเรือเคลื่อนใกล้ฝั่ง ผู้คนสำนักเล้งสัวก็ไล่ล้อมเข้ามาอีกด้านหนึ่งห่างจากทำเลถ่ายเทกระถางประมาณสามสิบวา ขุมกำลังสำนักน่ำไหชุมนุมกันพร้อมหน้าในกลุ่มคนยืนตะงานด้วยชายชราชุดเขียวสองตาเจิดจ้าปานคบเพลิงไว้ขาวยาวห้าแฉกริมฝีปากบางเป็นพิเศษผู้หนึ่งโดยมีจอมเฒ่าคำนวณยืนห้อยมือสำรวมอยู่ด้านข้าง ทั้งหมดล้วนรอรับฟังข่าวข่าวจากบริวารซึ่งกระจายออกสืบเสาะในละแวกใกล้เคียงพร้อมกับจับตาสังเกตสภาพบนผิวน้ำ ยามนั้นชายชราเข่าลุกขึมซึ่งเป็นเล่าตัวพี่ใหญ่สองผู้โสน้ำไห พันพุ่งปราดมาถึงชายชราชุดเขียวจึงเบือนหน้ามากล่าวกับจอมเฒ่าคำนวณว่า มีข่าวข่าวมาแล้วจอมเฒ่าคำนวณกล่าวว่าสีหน้าตัวกอล้อลุ่มกังวลดูท่าคงเกิดเหตุผิดปกติวิสัยขึ้น พึ่งขาดคำชายชราเข่าลุกขึมก็เร่งรถมาถึงน้อมกายคารวะชายชราชุดเขียวกล่าวว่า เรียนท่านเจ้าสำนักพวกเรานับว่ารอคอยดีเปล่าประโยชน์ชายชราชุดเขียวคือเจ้าสำนักน้ำไหซีจิ้นงักพอฟังจึงถามว่าเกิดเรื่องใด เรือดำน้ำถูกปล้นชิงไปก่อนแล้ว จอมเฒ่าคำนวณรีบถามว่าเป็นพฤติการของค่ายสำนักใดคงไม่ใช่ท่งเทนคีกะมังชายชราเข่ารกขึมกล่าวว่า เด็กแท้ทงไม่ได้ปรากฏโฉมหน้ามาก่อนสำนักเล้งสัวกับชิงลงมือสีหน้าเจ้าสำนักน้ำไหพันปรากฏแววอำมหิตขึ้นวูบกล่าวว่า เรียกระดมฉิกเก่าเจ็ดฉลามจับซาปิสิบสามตะภาพไล่ล่าตามไปในบัดดลสำนักน้ำไหเราต้องช่วงชิงกระถางจารึกย่อวิชาทั้งเจ็ดมาให้จงได้ ดังนั้นสำนักน่ำไฮ้ล้วนทุ่มเทกำลังทั้งมวลออกมงสู่ทำเลที่มั่นของเล้งสัวพร้อมกันนั้นหนึ่งในสี่เท่าแห่งบูริมเก่าเอี้ยงจือซึ่งควบคุมการลำเลียงกระถางคานี้ก็ทราบจากคำรายงานบริวารบริเวณชายฝั่งว่าเรือดำน้ำเปลี่ยนมือไปแล้วจึงพาโป๋ยหมอแปดมานเกาเอียวเก้าอเวจีสังกัดพรรคยันจันทารุดสู่ตำแหน่งเดียวกัน เพราะเหตุนี้มรสุมอันคุมข้างระลอกหนึ่งจึงก่อตัวขึ้นอีกคราที่ชายฝั่งซึ่งชุมนุมขุมกำลังสำนักเล้งสัวหลวงจีนชราจีวรเหลืองคิ้วขาวล้วนขาวโพงรูปหนึ่งยืนแน่วนิ่งอยู่ข้างกายเป็นหลวงจีนและวาสนาและหลวงจีนสีหน้าปรากฏรอยยิ้มอยู่ตลอดเวลารูปหนึ่งส่วนรอบบริเวณกระจายด้วยจับโป๋ยดอฮั่นสิบแปดบรรพชิตอันเป็นยอดมือประจำสำนักเล้งสัวกำลังรอคอยบริวารขนถ่ายกระถางขึ้นจากเรือดำน้ำมิคาดผิวน้ำพันแตกซ่านกระจายบริวารผู้หนึ่งโผล่พ้นขึ้นมากากหลวงจีนชราชุดเหลืองว่า เรียนท่านเจ้าสำนักพวกเราหลงกลแล้วสีหน้าอันสงบเยือกเย็นของหลวงจีนชุดเหลืองผันแปรเปลี่ยนไปกล่าวว่า หรือว่าบนเรือปราศจากกระถางบริวารผู้นั้นกล่าวว่ามิผิดกับปรากฏซากศพอยู่ยี่สิบกว่าซาก หลวงจีนวาสนาร้องโพ่งว่าซากศพยี่สิบกว่าซากถูกแล้วพวกเราไม่ได้ตรวจนับโดยละเอียดคาดว่ามีจำนวน ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ซากนอกจากนั้นปราศจากสิ่งอื่นใดอีกหลวงจีนชุดเหลืองกล่าวเสียงทุ้มหนัก นี่เป็นพฤติการของผู้ใด หรือเป็นการกระทำของท่งเทียนขี หลวงจีนและวาสนาส่ายหน้ากล่าวว่า เราคาดว่าเป็นไปไม่ได้ เห็นได้อย่างไร ด้วยกำลังเพียงลำพังของมันไหนเลยสามารถประกอบแผนการใหญ่เช่นนี้ หลวงจีนชุดเหลืองกล่าวว่า หรือมันไม่มีพวกพ้องร่วมปฏิบัติการด้วย ท่งเทนขียโสเย็นชาไม่ยอมคบหากับผู้ใด หากบอกว่ามีพวกพ้องก็มีแต่ราชิดาหมื่นกระบี่ผู้เป็นหลานสาวเทพหมื่นกระบี่ หลวงจีนสีหน้ายิ้มแย้ม ซึ่งมีศักดิ์ศรีเท่าเทียมกับหลวงจีนและวาสนาฉายาเชี่ยหุดหลวงจีนแย้มยิ้มพันสอดคำขึ้น หรือว่าเป็นแผนตบตาของพระสยันจันทา หลวงจีนและวาสนากล่าวว่า หากเป็นแผนตบตาพวกมันเพียงแซงบรรทุกหินอยู่ในลำเรือก็พอแล้วยัยต้องประหารฆ่าพวกพ้องเดียวกัน หลวงจีนชุดเหลืองกล่าวเสียงทุ้มหนัก อย่างนั้นคงเป็นการลงมือของสำนักน้ำไหแน่นอน สำนักน้ำไหนับว่าชวนสงสัยที่สุดจริงๆ หลวงจีนชุดเหลืองขบคิดเล็กน้อยจึงกล่าว พวกเราเมื่อพลาดพลั้งหลงกล ก็ไม่บังควรอยู่นานไป รีบไปเถอะเพิ่งจบคำที่ไกลตาพันแววเสียงทุ้มหนักมาว่า บรรพชิตถือสาความละโมบและประกอบอาถรรพ์การฆ่าฟัน มีคาดกิมยิ้มหดบรรพชิตมือทองแห่งเล้งซัวกระเมิดกฎ หลวงจีนชราชุดเหลืองคือเจ้าสำนักเล้งซัวฉายาบรรพชิตมือทองพอฟังจึงเบือนหน้าไปยังทิศทางต้นเสียงกล่าวว่าเป็นผู้ใด ส้มเสียงทุ้มหนักนั้นดังว่า เราเก่าเอี้ยงจื้อบรรพชิตมือทองหัวเราะฮาฮาดังกังวานกล่าวว่าที่แท้เป็นหนึ่งในห้าเท่าแห่งบูริมเรือรุดมาอารักขาเรือดำน้ำ พึ่งขาดคำที่ไรเขาปรากฏเก่าเอี้ยงจื้อซึ่งเรือนล่างต่ำเตี้ยใบหน้าแดงฉานขึ้นตามติดมาด้วยแปดอสูรเก้าอเวจีเก่าเอี้ยงจื้อหน้าเคร่งเครียดเย็นช้ากล่าวว่า พวกท่านประกอบการปล้นชิงหรือเป็นพฤติการซึ่งบรรพชิตพึงกระทำ บรรพชิตมือทองยิ้มเล็กน้อยกล่าวว่า อาตมารุดมาเพื่อสลายมหันตภัยแห่งบูริมมีข้าท่านวางแผนตบตาจึงล้มเหลวไปสิ้น แล้ววางแผนตบตาอันใด บนเรือดำน้ำของพรรคสยันจันทาปราศจากกระถางจารึกย่อวิชาทั้งเจ็ดมีแต่ซากศพในสังกัดพรรคท่านยี่สิบกว่าซากเก่าเอี้ยงจื้องงงันวูบพันหัวเราะอย่างคุมข้างกล่าวว่าที่แท้ไม่เพียงป้นชิงกระถางสำนักเล้งสัวยังก่อการฆ่าฟันด้วย สำนักเราคิดสกัดกระถางมาเพราะเพื่อคำนึงถึงสันติส่วนรวมแต่หาได้ลงมือฆ่าคนไม่ กระถางย่อวิชาเมื่อถูกสำนักท่านปล้นชิงไป ฉันไหนไม่กล้ายอมรับว่าฆ่าคนด้วย บรรพชิตมือทองกล่าวว่าบรรพชิตมือทองไม่เคยมุสามาก่อนเชื่อหรือไม่แล้วแต่ท่าน เราสำนึกไม่ออกว่ามีเหตุผลใด ยืนหยัดว่าท่านไม่ใช่ฆาตกร หลวงจีนและวาสนาสอดคำอย่างขุ่นเคือง แม้ว่าคนในเรือถูกสำนักเราฆ่าทิ้งท่านคิดทำอย่างไร ก้าวเอี้ยงจือเข็นเสียงว่า ติดหนี้ชำระเงินทองฆ่าคนพึงชดใช้ชีวิต บรรพชิตมือทองรู้สึกไม่มีความจำเป็นต้องปะทะขั้นแตกหักกับฝ่ายตรงข้ามในตอนนี้จึงกล่าว ท่านไม่รู้สึกคุกคามคนไปหรือ เห็นแก่หน้าของท่านพรรคของเรายินดีลดข้อให้มิถือสาหาความกับบริวารที่สูญเสียชีวิตไปเพียงให้มอบกระถางทั้งเจ็ดคืนมา พวกเราไม่ได้พบเห็นกระถางมาก่อนเก่าเอี้ยงจื้อแค่นหัวเราะกล่าวว่า ลำเรือถูกพวกท่านปล้นชิงคนถูกเหลงสัวฆ่าทิ้งหากบอกว่าไม่เคยพบเห็นกระถางเกรงว่าทารกอมมือก็ไม่ยอมเชื่อถือบรรพชิตมือทองสำนึกว่าไม่มีทางอธิบายจนฝ่ายตรงข้ามยินยอมเข้าใจ สีหน้าพันเคร่งเครียดลงกล่าวว่า ดูท่าสำนักเหลงสัวเราแม้กระโดดลงแม่น้ำฮวงโหก็ไม่อาจชำระล้างมลทินพ้นจากตัวได้ พึ่งขาดคำบนหน้าผาขวามือแววเสียงแกร่งกร้าวกังวานดังมาว่า บรรพชิตมือทองเป็นปรมาจารย์สำนักหนึ่งกับถูกคุกคามจนต้องกระโดดลงแม่น้ำ นับเป็นข่าวใหญ่สถานบุริมประการหนึ่งบรรพชิตมือทองหันขวับไปยังต้นเสียงเห็นชายชราชุดเขียวผู้หนึ่งยืนตะงานง้ำอยู่มันจดจำออกว่าคือเจ้าสำนักน้ำไหซีจิ้นงักดังนั้นส่งเสียงสรรเสริญพระคุณกล่าวว่า ประสกแซ่ซีเดินทางเข้าไปดินตรงงวนจึงเป็นข่าวใหญ่สถานบูริมเจ้าสำนักน้ำไหซีจิ้นงักกล่าวว่า ตรงงวนคือผืนแผ่นดินเราเราหวนกลับคืนมาหาเป็นเรื่องหน้าแตกตื่นไม่ มิทราบประสกแซ่ซีมีจุดมุ่งหมายใด เป็นเฉกเช่นกับทุกท่านคิดไข้ยนชมกระถางจารึกยอดวิชาทั้งเจ็ดใบสักคราเก่าเอี้ยงจื้อสอดคำขึ้น สีเฮียมาสายไปก้าวหนึ่งเจ้าสำนักน้ำไหงงงันวูบจึงกล่าวหรือพวกท่านแบ่งปันก็เรียบร้อยแล้วอย่างนั้นต้องแบ่งกันใหม่ผู้ประสบพบเห็นย่อมต้องรับส่วนแบ่งบรรพชิตมือทองกล่าวว่า ประสกแซ่สี่พวกเราล้วนหลงกลอุบายฝ่ายตรงข้าม ในเรือดำน้ำหามีกระถางอันใดมีแต่ซากศพยี่สิบกว่าซากกล่าวเอี้ยงจื้อกล่าวเสริมขึ้น นั่นเป็นบรรพชิตมือทองส่งเสริมพวกมันพร้อมกับคนย้ายกระถางไปเจ้าสำนักน้ำไหหน้าเคร่งเครียดเย็นชาลงกล่าวว่า หลวงจีนใหญ่ท่านอย่าได้คิดฮุบกระถางทั้งเจ็ดไว้เพียงลำพังเลย บรรพชิตมือทองถูกบีบคั้นทั้งสองด้านไม่สามารถอธิบายได้ต้องเข็นเสียงอย่างขุ่นเคืองกล่าวว่ากล่าวมากความไร้ประโยชน์ยัยไม่ส่งคนลงน้ำไปกู้เรือใต้น้ำขึ้นมาย่อมทราบเองกล่าวเอี้ยงจื้อกล่าวเสียงเย็นชา มีอันใดน่าดูจะอย่างไรผู้ตายล้วนเป็นน้องพี่ในพรรคสุยันจันทา หลวงจีนแย้มยิ้มแห่งเหลงซัวพันกล่าวว่าสำนักเหลงซัวเมื่อกล้าปล้นชิงกระถางย่อมกล้าฆ่าคนเช่นกันหลังจากฆ่าคนแล้วมิจำเป็นต้องกองสมซากศพอยู่ในห้องท้องเรือแส่หาความยุ่งยากใส่ตัวบรรพชิตมือทองกล่าวเสริมว่า ถูกต้องดังนั้นเราเห็นว่าเป็นแผนตบตาของพรรคสยันจันทาเก่าเอี้ยงจื้อกล่าวว่าคนของพรรคสยันจันทาแม้มิสูงล้ำกะไลแต่ก็ไม่โง่เขลาถึงกับประหัตประหารบริวารเพื่อตบตาฝ่ายตรงข้าม หลวงจีนและวาสนาสอดคำขึ้น อาจเป็นบุคคลที่สามสอดมือเข้ามาบรรพชิตมือทองกล่าวเอี้ยงจื้อโพ่งว่า บุคคลที่สาม พางพายตามายังเจ้าสำนักน้ำไหแวบหนึ่งหลวงจีนและวาสนาเอ่ยสืบต่อ คำนวณตามวิชาทางน้ำยังมีผู้ใดลงมือปฏิบัติการอยู่ใต้น้ำทุกผู้คนในวงนักเลงทราบดีว่าวิชาทางน้ำของสำนักน้ำไหนับว่าเป็นเอกในแผ่นดินหลวงจีนและวาสนาครานี้ ย่อมกล่าวพาดพิงถึงสำนักน้ำไห เจ้าสำนักน้ำไหเข้าใจดีกล่าวว่า หลวงจีนและวาสนาหรือท่านคิดฉุดลากเราไปได้ปักโคนด้วยไปชิดมือทองรีบกล่าวว่าประสกแซ่สีเซแซงได้ละไม้เหมือนนักแทบทำร้ายเรารับขอกรรมเก่าเอี้ยงจื้อยังละเลยากตกลงใจพร้อมกับคิดชักชวนเจ้าสำนักน้ำไหเป็นกำลังหนุนก่อนพิสูจน์ความจริงจงกระจ่าง มิคิดฉีกหน้าโดยวู่วามจึงเกลี้ยกล่อมว่า ทุ่มเถียงไปก็หาประโยชน์ไม่ได้ยังคงปฏิบัติตามเจตนาบพิตรมือทอง กู้เรือดำน้ำขึ้นมาตรวจดูสภาพการตายจบคำส่งบริวารที่เชี่ยวชาญวิชาทางน้ำไปหลายคน บรรพชิตมือทองก็ส่งบริวารออกไปมีแต่สำนักน้ำไหไม่ยอมจัดส่งเนื่องเพราะในความคิดเห็นของเจ้าสำนักน้ำไหสี่จิ้นงักเข้าใจว่าค่ายสำนักทั้งสองกำลังเล่นลวดลายกันเมื่อเป็นเช่นนี้พรรคสุยันจันทาและสำนักเล้งสัวยิ่งระแวงคางแคงสำนักน้ำไหขึ้นครู่ใหญ่ให้ดังเรือดำน้ำถูกกู้ขึ้นจากผิวน้ำเคลื่อนย้ายขึ้นสู่ฝั่งเปิดประตูห้องท้องเรือออกทั้งหมดเพ่งตามองไปเห็นพวกพรรคสุยันจันทายี่สิบกว่าคน ถูกพัฒนาการมือเท้าบนร่างกายปราศจากรอยบาดแผลกับสำลักน้ำเสียชีวิตไปสิ้นเก่าเอี้ยงจื้อพันตะเบงเสียงหัวเราะกล่าวว่า หลวงจีนและวาสนาท่านกล่าวได้มิผิดขอถามวงนักเลงยุคนี้มีค่ายสำนักใดที่ได้รู้วิชาทางน้ำจนสามารถกำจัดบริวารพรรคเราทั้งยี่สิบสองคนโดยไปจากร่องรอยบาดแผล วาจาพอกล่าวแปดมารเก้าอเวจีในสังกัดพันกระจายออกรอบข้างเขาเม่นมองสำนักน้ำไหอย่างประสงค์ร้ายพร้อมกันนั้นสิบแปดบรรพชิตแห่งเล้งสัวก็ตะเตรียมพักพร้อมขอเพียงได้รับคำสั่งจะลงมือจู่โจมทันทีเจ้าสำนักน้ำไหสี่จิ้นงักคิดไม่ถึงว่าเหตุการณ์กลับกลายเป็นเช่นนี้กล่าวว่า ทุกท่านออกจะระบุยืนกรานไปเพียงเพราะสำนักน้ำไหเรียนรู้วิชาทางน้ำก็ใส่ใครว่าเป็นผู้ปล้นชิงกระถางใหญ่ไม่ใช่ขาดความยุติธรรมหลวงจีนและวาสนายืนกรานว่า หรือการฮุบกระถางทั้งเจ็ดไว้เพียงลำพังของท่านถูกต้องยุติธรรมเก่าเอี้ยงจื้อกล่าวว่าถูกต้องมิว่าผู้ใดก็ไม่อาจฮุบกระถางทั้งเจ็ดไว้เพียงลำพังเจ้าสำนักน้ำไหสี่จิ้นงักนิสัยทนงถือดีชั่วชีวิตมิเคยสยบยอมต่อผู้ใดการเข้าสู่แผ่นดินตรงวันครานี้หาใช่คิดครอบครองกระถางทั้งเจ็ดโดยเฉพาะ หากคิดล้างแค้นให้กับบุตรชายพอฟังทราบว่าไม่มีทางเลิกราด้วยสันติดังนั้นกล่าวว่า ทุกท่านไม่รู้สึกคุกคามคนเกินไปหรือเก่าเอี้ยงจื้อกระชากเสียงว่า หากท่านไม่มอบกระถางทั้งเจ็ดมาพรรคสุริยันจันทราขอต่อสู้ถึงที่สุดบรรพชิตมือทองกล่าวว่า กระถางมีทั้งสิ้นเจ็ดใบสมควรแบ่งเป็นของพรรคสุริยันจันทราสามใบสำนักน้ำไหเล้งสัวได้ไปฝ่ายละสองใบจึงยุติธรรมจากสำนักน้ำไหตะเบงเสียงหัวเราะกล่าวว่า แต่เราเห็นว่าจำต้องใช้พละกำลังเข้าหารหักจึงสามารถตกลงได้จบคำโบกมือวูบเจ็ดฉลามสิบสามตะภาพแห่งน้ำไหพันโยกย้ายกระจายออกเจ้าสำนักน้ำไหจึงเอ่ยสืบต่อ แม้ว่าสำนักน้ำไหได้กระถางจริงผู้ที่คิดแบ่งปันต้องลงมือช่วงชิงจึงสามารถได้ไปบรรพชิตมือทองกล่าวเสียงกังวาน กล่าวเอี้ยงจื้อเฮียได้ยินหรือไม่เท่าแซ่สียอมรับแล้ว เกาเอี้ยงจื้อโบกมือตวาดสั่งอย่างขุ่นเคือง บริวารเล่าบุกแปดมารเก้าอเวจีโห่ร้องดังเกิกก้องเฮอเข้าหาขุมกำลังน้ำไหฝ่ายสำนักเล้งสัวก็เนื่องติดตามไปการตะลุมบอลหมู่พันเปิดฉากขึ้นที่บริเวณชายหาดประกายโลหิตกระซ่านเซนผู้คนล้มลงทอดร่างเป็นซากศพสภาพการสยองสะเทือนขวัญยิ่งยามนั้นดงไม้ซึ่งห่างจากวงต่อสู้ประมาณห้าวาปรากฏบุรุษหนุ่มชุดขาวสะอาดยืนชมดูอยู่กลับเป็นท่งเทนคีท่งเทนคีข้าคำนวณได้แต่แรกว่าชนชั้นผู้นำในพรรคสุริยันจันทราสำนักเล้งสัวสำนักน้ำไหล้วนก่อกิ้งเจ้าเร่หวาดระแวงกันและกันหลังจากที่ตนช่วงชิงกระถางจารึกยอดวิชาทั้งเจ็ดใบได้ก็สละเรือดำน้ำทิ้งซากศพพวกพรรคสุริยันจันทราอยู่ในห้องท้องเรือเป็นสิ่งกระตุ้นให้ขุมกำลังทั้งสามเข้าประหัตประหารกันเองลดทอนกำลังผู้คนได้บัดนี้สำนักน้ำไหตกอยู่ภายใต้การกุ้มลุมจู่โจมจากทั้งสองฝ่ายเริ่มล่อแร่คับขันในเจ็ดฉลามสิบสามตะภาพล้มตายไปเก้าคน สองผู้โสน้ำไหพอสูญเสียแขนข้างหนึ่งไม่อาจตึงสถานการไว้เริ่มถดถอยตลอดเวลายามนั้นเก่าเอี้ยงจื้อพมันเกิดจิตชั่วร้ายขึ้นวูบสึกถึงเบื้องหน้าบรรพชิตมือทองกล่าวว่า ท่านพบว่าฝ่ายตรงข้ามซุ่มซ่อนกำลังไว้หรือไม่ บรรพชิตมือทองงงงันวูบว่าตามองรอบข้างถามว่า ฝ่ายตรงข้ามซุ่มซ่อนกำลังอยู่ที่ใด เก่าเอี้ยงจื้อกล่าวเสียงแผ่วเบา หากเราคำนวณมิผิดที่ซึ่งฝ่ายตรงข้ามซุ่มซ่อนกำลังอยู่ต้องซุกซ่อนกระถางไว้ ท่านหมายความว่าอยู่ที่ใด ท่านลองสังเกตผนังลาดชันทางขวามือดูว่ามีคนซุ่มซ่อนอยู่จริงหรือไม่ บรรพชิตมือทองรีบเบือนหน้าไปยังผนังผาทางขวามือในยามนั้นเก่าเอี้ยงจื้อพันจูโจมประทุษร้าย แผ่พุ่งพลังมายังนิ้วชี้นิ้วกลางประกบนิ้วดุดปลายทวนจีสกัดใส่จุดขีมึงบริเวณโศกข้างขวาฝ่ายตรงข้ามบรรพชิตมือทองคาดคิดไม่ถึงว่ากลับเกิดเหตุแปรเปลี่ยนที่ข้างกายโดยพลังการฝึกปือของเก่าเอี้ยงจื้อซึ่งเป็นห้าเท่าแห่งบูริมต่อให้บรรพชิตมือทองมีพลังฝีมือสูงล้ำกว่านี้ก็ไม่อาจหลบเลี่ยงได้ ยามนั้นพลังราชนีจี้สกัดถูกเป้าหมายอย่างถนัดถนีคำนวณตามหลักทั่วไปจุดขีมึงเป็นจุดชีวิตบนร่างมนุษย์บรรพชิตมือทองต้องขาดใจตายในบัดดล มิคาดบรรพชิตมือทองเพียงสถานเฮือกหนึ่งจากนั้นตวัดมือขึ้นปาดปูกระแทกเก่าเอี้ยงจื้อส่วนเซถอยไปสองก้าวบรรพชิตมือทองแค่นหัวเราะกล่าวว่า ท่านคงไม่ทราบว่าอาตมาล่ำเรียนวิชากิมเจ๋งเจ๋า ระฆังทองคุมกายสำเร็จแผนชั่วร้ายของท่านล้มเหลวแล้วในเสียงว่ากล่าวสึกกายปาดไปสะบัดฝ่ามือฟาดใส่เก่าเอี้ยงจื้อรีบรั้งฝ่ามือขึ้นต้านปะทะ ทั้งสองฝ่ายจึงเปิดฉากหักร้างกันอย่างดุเดือดระทึกขวัญคนของสำนักเล้งสัวเห็นในเหนือหักหานกับเก่าเอี้ยงจื้อแห่งพักษยันจันทาจึงสละจากสำนักน้ำไหโถมเข้าหาพักษยันจันทาพริบตานั้นสภาพการต่อสู้ผันแปรเปลี่ยนกับกายพักษยันจันทาต้องเผชิญกับศัตรูทั้งสองด้านเจ้าสำนักน้ำไหกล่าวเสียงกังวาน บรรพชิตมือทองฝ่ายใดคือสหายฝ่ายไหนเป็นศัตรูท่านคงเข้าใจแล้วกะมังบรรพชิตมือทองทางหนึ่งจู่โจมเก่าเอี้ยงจื้อทางหนึ่งกล่าวว่า หากพวกเราร่วมมือกันกำจัดพักษยันจันทา อาตมายินยอมแบ่งกระถางกับท่านเจ้าสำนักน้ำไหกล่าวว่า เราต้องการได้สี่ใบฝ่ายท่านได้สามใบหากแม้รับปากตกลงเราก็ลงมือทันที บรรพชิตมือทองคุ้นคิดขึ้น จะอย่างไรกระถางทั้งเจ็ดไม่ได้อยู่ในเงื้อมือเรายังไม่ชักชวนสหายสักผู้หนึ่งกำจัดเก่าเอี้ยงจื้อริดรอนกำลังพักษยันจันทาเสียก่อน พอได้คิดรีบกล่าวว่า ตกลงตามนี้ เจ้าสำนักน้ำไหกล่าวว่าเอาเถอะเราหูเชื่อถือท่านสักคราจบคำโบกมือวูบขุมกำลังน้ำไหโห่รองก้องโอบล้อมเข้าหาพวกพักษยันจันทาเจ้าสำนักน้ำไหกับศึกปาดเข้าหาเก่าเอี้ยงจื้อผนึกกำลังร่วมกับอภิชิตมือทองกุมจูโจมใส่เก่าเอี้ยงจื้อต้านทานรับอภิชิตมือทองก็อยู่ในสภาพหนักมือกินแรงเจ้าสำนักน้ำไหพอสอดแทรกเข้ามาถึงกับมือไม้ปั่นป่วนเป็นพรวันกระชากเสียงว่า เรจิ้นงักท่านโง่งมงายจนน่าสมเพชนักเจ้าสำนักน้ำไหสี่จิ้นงักกล่าวว่าเห็นได้อย่างไร ชนชาวบุริมทราบดีว่าบรรพชิตมือทองก่อกิ้งเจ้าเร่มีค่าท่านกับเชื่อถือวาจามันเจ้าสำนักน้ำไหอึ้งไปวูบพันหยุดยั้งชะงักมือสร้างความร้อนรุ่มแก่บรรพชิตมือทองจนรีบกล่าวว่าหรือประสกแซ่ซีเชื่อถือความประพฤติของเก่าเอี้ยงจื้อเจ้าสำนักน้ำไหเข็นเสียงว่าเล่าหูไม่เชื่อถือผู้ใดทั้งสิ้นจบคำร้องสั่งเสียงกังวานเศษของน้ำไหล่าถอยจากวงสามวาเราคิดชมการต่อสู้อยู่ด้านข้างบรรพชิตมือทองกล่าวอย่างขุ่นเคืองท่านคิดใคร่เป็นชาวประมงแสวงหาผลประโยชน์จากพวกเราหอยกาบนกกระยางแก่งแย่งกันชัดๆเจ้าสำนักน้ำไหกล่าวอย่างเยือกเย็น สมควรบอกว่าเราคิดชมพยัคฆ์ต่อสู้กันบนยอดเขารู้สึกน่าฟังเมื่อเป็นเช่นนี้พลังกดดันจากสำนักน้ำไหของพักษยันจันทาพันผ่อนคลายแปดมารเก้าเวจีปลุกปอกระวังขวัญประหัตประหารกับสิบแปดบรรพชิตแห่งเร้งสัวอย่างสุดความสามารถบรรพชิตมือทองร้อนรุ่มใจยิ่งกล่าวว่า รีจิ้นงักหรือท่านลืมเลือนความแค้นที่บุตรชายถูกสังหารเจ้าสำนักน้ำไหสีจิ้นงักหน้าแปรเปลี่ยนเล็กน้อยเก่าเอี้ยงจื้อรีสอดคำขึ้น สีเสียงบูกงจื้อจบชีวิตในเงื้อมือท่องเทนขีบรรพชิตมือทองท่านคิดใส่ไขอันใด บรรพชิตมือทองเน้นเสียงว่า เกาเอี้ยงจื้ออย่าลืมว่าสีเสียงบูจบชีวิตใต้ฝ่ามือกระบี่ลมหวนมิหนำสันท่านก็อยู่ร่วมด้วยเจ้าสำนักน้ำไหกล่าวเสียงเกรี้ยวกราด บรรพชิตมือทองวาจาของท่านเป็นความจริง หรือประสกลืมเลือนว่าหลวงจีนวัฒนาสังกัดสำนักเราเคยจัดส่งซากศพบุตรชายท่านสู่น้ำไหจากลักษณะการตายของบุตรชายท่านยังดูไม่ออกว่าจบชีวิตในน้ำมือผู้ใดหรือ เจ้าสำนักน้ำไห ผมเผ้าหนวดเข่าลุกชี้ชันตวาดว่า บรรพชิตมือทองท่านหลีกไปเล่าหูขอทวงถามความแค้นให้กับบุตรชายให้จงได้ บรรพชิตมือทองภาวนาให้สำนักน้ำไหลงมือดังนั้นกล่าวเสียงกังวานพวกท่านเมื่อมีความอาฆาตแค้นส่วนตัวสำนักเล้งสัวย่อมไม่สอดมือยุ่งเกี่ยวกล่าวจบโบกมือบงการสิบแปดบรรพชิตล่าถอยจากวงต่อสู้ในยามที่ขุมกำลังสามเศร้าแปรเปลี่ยนภาวะการซ้ำซ้อนบุรุษหนุ่มชุดขาวผู้หนึ่งก้าวเนิบนาบสู่วงต่อสู้ท่วงท่าสงบเยือกเย็นขายไม่เห็นการทุ่มเถียงวิวาทหักหานผ่านชีวิตที่เบื้องหน้าก็มิปานเจ้าสำนักน้ำไหเสลิงจ้องมองเก่าเอี้ยงจื้อกล่าวว่า เจ้ายังมีวาจาใดจะกล่าวเก่าเอี้ยงจื้อไม่ยอมแสดงความขาดเขาออกจากสีหน้าเข็นเสียงหนักกล่าวว่า เมื่อเกิดการเข้าใจผิดพร่ำอธิบายก็ไม่มีประโยชน์ท่านเสนอวิธีการต่อสู้มาเถอะเจ้าสำนักน่ำไหมิทันกล่าววาจา หนึ่งในสองผู้โสน่ำไหจอมเท่าคำนวณพันเรือเห็นบุรุษหนุ่มชุดขาวโพ่งขึ้น ท่งเทียนคีเสียงอุทานพอดังในบริเวณก็บังเกิดเสียงร่ำร้องขานรับดังสับสนหัดโลหิตท่งเทียนคี